วันนี้ที่รอคอย ต้องเต ธิติ อาบน้ำแล้ว กว่าจะเสร็จขำจนกรามค้าง ในที่สุดก็ได้เห็นกันสักที ภาพที่แฟนๆภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อรอคอย กับภาพที่ต้องเต ธิติ ผู้กำกับสัปเหร่ออาบน้ำ แต่บอกเลยว่ากว่าจะเสร็จหัวระบมแน่นอน นาทีนี้เชื่อว่าน้อยคนที่จะไม่รู้จักเขาคนนี้ ต้องเต ธิติ ศรีนวลหรือต้องเต ผู้กำกับสัปเหร่อภาพยนตร์ไทยแนวสยองขวัญตลกที่กำลังมาแรงในตอนนี้ ที่เข้าฉายไม่ถึงเดือน ก็กวาดรายได้ทะลุ 300 ล้านบาทไปแล้ว ล่าสุดเขาก็ได้ทำตามสัญญาที่เคยพูดไว้ ก่อนที่หนังจะเข้าฉายว่า ถ้าทะลุ100 ล้านจะอาบน้ำ โดยต้องเตผู้กำกับผมยาวมาเซอร์ ที่ชอบสวมใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆ แถมคนใกล้ตัวยังพากันแซวบ่อยๆว่า ต้องเตไม่อาบน้ำ ด้านเจ้าตัวนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้เอง ยอมรับว่าเคยไม่อาบน้ำนานสุด 3 เดือน บอกว่าถ้าอาบอยู่ไม่ได้ จะนอนไม่หลับข้ามอาทิตย์ แต่สระผมแปรงฟันตามปกติ ซึ่งเรื่องพีคๆนี้ของเขาทำเอาแฟนคลับหลายคนอึ้ง และมักจะเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของเขาว่า อยากให้เขาอาบน้ำให้ดูเป็นการฉลองรายได้ภาพยนตร์ของเขา ซึ่งต้องเตเองก็เคยบอกเองว่าถ้ารายได้สัปเหร่อทะลุ100 ล้าน เขาจะยอมอาบน้ำ และแล้วในที่สุดแฟนๆก็ได้เห็นภาพนั้น เมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังสัปเหร่อกวาดรายได้พุ่งทะลุ 300 ล้านบาท ต้องเตก็ต้องทำตามสัญญาด้วยการอาบน้ำสระผมสำหรับคลิปที่ต้องเตอาบน้ำนั้นอยู่ใน TikTok ของก้องห้วยไร่ พี่ชายคนสนิทที่โดนน้องรักลากมาอาบน้ำด้วย แต่งานนี้ไม่ใช่การอาบน้ำธรรมดา แต่ทั้งคู่ยังเล่นเป่ายิงฉุบตบหัวกันไปมา บอกเลยว่ากว่าจะอาบน้ำเสร็จเล่นเอามึนหัวแทน แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ในความน่ารักของคู่พี่น้องกันเป็นจำนวนมาก และหลายคนยังบอกว่าในที่สุดก็ได้เห็นต้องเตอาบน้ำสักที